ครับท่านผู้ชมครับยังอยู่กับผมมีคุณวงศรีพร้อมกับคุณมณีรัตน์และกับคุณครรชิดนะครับกับรายการรักคุณรักเรานะครับ ที่กำลังพูดคุยกันในเรื่องของเกี่ยวกับการเข้ามาสู่ครอบครัวของรักคุณเมื่อกี้เราคุยกันถึงว่า พอมาพูดถึงรักคุณเนี่ย เริ่มต้นจากยังไงนะครับ บอกท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่งว่าเป็นมายังไงถึงไปรู้จักรักคุณได้
เริ่มต้นจาก ภรรยา
ครับ
มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับก็คือเป็นโรคหมอนรองกระดูก
ครับผม ครับ
แล้วเขาไปหาพี่สาวเขา
ครับ
พี่สาวเขาเลยให้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมา กิน
ตัวเนี้ยค่ะตัวเนี้ย
เขาบอกว่าไม่ใช่ยา นะครับแต่ให้ลองกินดู หลังคือตอนแรกก็ รับมาเพราะเหมือนกับว่าเกรงใจกันแต่พอได้ลองทานดูแล้ว
ตอนแรกก็คือโอเคละเมื่อกี้ได้เรียนถามแล้วว่าเรื่องอาการหมอนรองกระดูกใช่ไหมมันทรมาน
ใช่ ใช่
แล้วก็พอดีจังหวะเดียวกันไปหาพี่สาว
สาว ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วพี่สาวให้ผลิตภัณฑ์มา
ตัวเนี้ยค่ะ
ตอนแรกคิดยังไงครับถึงกล้ากินไหมเราทำไมเราไม่ไปหาหมอแล้ว
ตามที่บอกคือย้ายไปค่ะยาที่หมอให้มาอยู่ที่อุดรอ่ะดิฉันมียาตัวหนึ่งอะนะคะ
ครับ ครับ
ก็เลยทานแต่ว่าไม่หายเพราะว่าช่วงนั้นน่าจะอักเสบมากๆว่าเดินนี่ก็คือเดี้ยงเลยค่ะ
ครับ
ไปกาฬสินธุ์นี่ก็คือไปเยี่ยมหลานสาวแล้วก็พี่สาวที่ท้องเนาะ
ครับ ครับ
เขาก็ให้คือมันเหมือนกับเราอยากลอง
อืม
อ่ะฮะลองแล้วตื่นเช้ามารู้สึก คือมันไม่ได้หายไปเลยในวันแรกค่ะมันรู้สึกเบา
ครับ
มันรู้สึกลุกขึ้นได้โดยที่ตัวไม่งอ
กลับมาก็เริ่มต้นทานเลย
ทานทาน
ไม่ได้คิดอะไรมากคือ
ทานที่นั่นทานที่นั่นเลยทานที่กาฬสินธุ์ใช่ค่ะกลับมาก็มาทานต่อเนื่อง
อ๋อทานมาจากที่บ้านของพี่สาว ครับ ทานครั้งแรกกี่แคปซูล
สอง
ค่อยทานครั้งสองอ๋อ
ใช่ค่ะ
เราผมถามจริงนะครับไม่รู้สึกกลัวแล้วครับว่าเอ๊ะกลัวมันจะมีผลอะไรอะไรต่างๆเราไม่คิดที่จะไปหาหมอแล้วครับ
อืม ไม่ค่ะเพราะว่าในตอนที่พี่สาวแนะนำก็ได้เกริ่นนำเป็นเบื้องต้น
อ๋อ
ว่าผลิตภัณฑ์เนี่ย
ครับ ตัว
เรียกว่าอะไรคะมีคุณภาพ
ที่เป็นตัวกระแสเส้น
คือเราก็อยากลองอยู่แล้วว่าเฮ้ย ได้ยินว่า ใครๆก็บอกว่าดี
ครับ
เราก็อ่ะมันเป็นตอบโจทย์ว่าเราก็
ทานแล้ว หลังจากนั้นก็คือฉีกเลยฉีกทานเลย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
กลับมาแล้วเป็นยังไงครับ
ก็คือปกติจะเป็นคนที่ จะไม่สามารถทำกิจกรรมอะไรที่หนักๆได้อยู่แล้วค่ะ
อืม
แต่วันที่5พอดีลูกสาวมีปัญหาเรื่องน้ำหนักจะต้องพาลูกอะไปเดินรอบหนองประจักษ์ที่อุดร
ครับ
วันที่5ที่ว่าปวดอะนะคะมันดีขึ้น
อืม
สามารถเดินรอบหนองได้ หนึ่งรอบกี่กิโลคะคุณปอม
3.2หรือ3
3.2 กิโล
จากเดิมเนี่ยตอนที่ปวดเดินไม่ได้
น่าเดินได้
เดินไม่ได้
โอ้
เดินได้แต่แบบ
ต้องบิด
มัน
อ่าฮะค่ะ
ตัว
ทรมาน
อ่าฮะใช่ค่ะ แล้วก็เดินได้
ทานไปกี่วันถึงเดินรอบสนามหนองประจักษ์ได้3
วันที่6ค่ะก็ไปเดินรอบหนองได้
กิโล อ
ก็ทานจนหมดืกล่องแล้วก็สุขภาพดีมาจนถึงทุกวันทุกวันนี้ไปเดินรอบหนองประจักษ์บางวันได้2รอบ
ม
ไม่เป็นอะไร
อาการปวดของโรครองหมอนกระดูกเนี่ยคือไม่มีอาการปวดแล้ว
คือมันจะรู้สึกถ้าเรายกของหนักแต่เราก็แค่ระวังตัวมันไม่หายขาดแต่อาการปวดเนี่ยมันดีขึ้นกว่าตอนที่ทานยาโรงพยาบาล
อ๋อ ครับ
อะฮะ ตอนที่ทานยานี่ถ้าเราทำอะไรที่หนักเช่นเดินเป็นกิโลนี่จะแย่ละ
อันนี้คือเป็นประสบการณ์จริงของเรา
แน่นอน
เป็นความเชื่อส่วนตัวของเรานะครับว่าเราได้ทดลองจากทานเองไปแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ ใช่
6 วันไปเดินได้แบบสบายสบายสบาย
ใช่
ตอนนี้ยังทานอยู่ไหม
ทานเมื่อมีอาการ
ถ้าไม่มีอาการเราก็ไม่ต้องทาน
ไม่
อ๋อ
ซึ่งตั้งแต่หมดหนึ่งกล่องยังไม่ได้ทานอีกเลย
หลังจากที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์อย่างนี้แล้วเนี่ย เริ่มต้นยังไงต่อถึงไปเป็นเรื่องของรักคุณ
อ๋อแบบตามที่บอกว่าเรา
ครับ
ไม่ได้ปิดกั้นเรื่องค้าขายเรื่องรายได้ช่องทางที่สองอยู่แล้วเพราะว่า
อืม
คนจะมองว่าคนทำธุรกิจบางคนก็คือล้มเหลวมาแต่สำหรับ
ครับ
ดิฉันกับแฟนนี่จะมองว่า
ครับ
คนไม่ล้มเหลวก็ทำได้ถ้าเขามองในเรื่องรายได้ช่องทางที่สองที่สามที่สี่เพราะเราเปิดใจตั้งแต่เราเริ่มทำธุรกิจพิซซ่าแล้ว
อืม ครับ อ
ถ้าขืองมันดีเรามองว่าคนทุกวันนี้นั่งทำงาน
ม
แม้กระทั่งดิฉันเองอะนะคะแล้วก็แฟนเราจะใช้โทรศัพท์เราจะนั่งอยู่กับที่มันจะมีปัญหาเรื่องการปวดเมื่อยอยู่แล้ว
ครับ ก็เลยติดต่อไปหาพี่สาวไหมบอกพี่สาวไหมว่าดีละ
แน่นอนอยากทำเป็นธุรกิจ
ก็เลย อยากจะดูว่ามีอะไรยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
ก็เลยเริ่มต้นไปยังไงต่อถึงไปตรงนั้นทีนี้
ก็ปรึกษากันเลย
ครับ
คนนี้เขาเป็นคนชอบลองจะขายของของต้องซื้อซ้ำได้
อืม
อ่ะเดี๋ยวยกให้คุณปอมดีกว่าค่ะ
ครับ
ก็คือพอ
ครับ
ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วมันเกิด
หลังจากภรรยาครับ
มันเกิดผลที่เราเห็นว่า
ใช้เอง
ครับ
โอเคทีนี้เราก็เลยลองถามไปที่ญาติบอกว่าเออผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยมันเป็นผลิตภัณฑ์อะไร
อืม
มันจะมีขายยังไงเพื่อเราจะตอนแรกกะว่าจะซื้อมาใช้ ทีนี้ พี่สาวเขาก็เลยบอกว่าอ๋อเนี่ยเขาสามารถทำเป็นธุรกิจได้นะเขาเปิดเป็นลักษณะเหมือน
ครับ ธุรกิจเครือข่าย
ธุรกิจเครือข่าย
เครือข่าย
ตอนแรกเราไม่ทราบไม่รู้ว่าเป็นเครือข่ายอ๋อ
ใช่ ไม่รู้ว่าเป็นเครือข่ายนึกว่าเป็นขายของ
ครับ
ขาย
ครับ
ธรรมดา
อะค่ะขาย
ครับผม หลังจากที่ถามเรียบร้อยเป็นเครือข่ายก็เลยเดินทางไป
อือฮึครั้งที่สอง
ก็เลย ครั้งที่สองเนาะ
ไปฟังแผน
ไปฟังแผน
ไปดูเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์โดยตรงเลย
ใช่
ใช่
เป็นยังไงครับหลังจากที่ไปบริษัทแล้วเป็นยังไงทีนี้
ค่ะ
ก็โอเคครับก็คือเห็นบริษัท มีที่ตั้งชัดเจน
ครับ
มีความน่าเชื่อถือนะครับแล้วก็มีทีมงานที่
ครับ
ดูแลเรื่องผลิตภัณฑ์
มีประสบการณ์ แล้วก็ที่สำคัญคือได้ไปคุยกับ ผู้ที่
ดูแลผลิตภัณฑ์
ดูแลผลิตภัณฑ์ที่เป็นคุณหมอ
ครับ ผู้เชี่ยวชาญ
ใช่ที่เป็นผู้
อือฮึ
อ๋อ
เชี่ยวชาญ
ครับ
นั่นแหละครับได้ซักถามถึง คุณลักษณะหรือประโยชน์หรือคุณสมบัติของเขา
อืม ครับ
จน ตัดสินใจว่าเออน่าจะทำเป็นธุรกิจได้
หลังจากนั้นสมัครสมาชิกเลย
หลังจากนั้นก็ตกลงสมัคร
หรือต้องกลับมาคิดก่อนไหมหรือว่าสมัครเลย
ไม่
ไม่
ไม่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 ได้คิดเลยเพราะ
<laughs> ไม่คิด
ครับ
ว่า กับเงินแค่300กับโอกาสในธุรกิจของเรา
มั่นใจมาก
ไปสมัครครั้งที่สอง ถามจริงเลยครับได้เอาสินค้าตื่นมาลองดูไหม
ลองนะ
ลองตัวไหนบ้างคุณ
จากนั้นก็
ผู้ชายคุณผู้หญิงครับ
ได้ลองตัว
ครับ
ล้างสารพิษ
ล้าง ล้างสารพิษ
อืมเป็นยังไงเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยเป็นยังไง
ตัวล้างสารพิษ ก็คือทานตอนเย็น
ครับ
ตอนเช้าดึกๆมา ได้ผลเลยนะครับมันก็ขับออก
ล้างออกทั้งหมดเลย
ล้างออกดีมากก็คือทานตามที่
มัน
ผู้ดูแลผลิตภัณฑ์เพื่อนแนะนำ
บอกท่านผู้ชมเนี่ยมันเหมือนยาขับถ่ายไหมที่แบบทานไปแล้วเวลาต้องถ่ายต้องบิดต้องปวดทรมานตอนนี้เป็นยังไง
ถ่ายเหมือนเข้าห้องน้ำปกติเพียงแต่ว่ามันจะอ้อกมากกว่าปกติ
โอ
และ ก่อนจะหมดมันจะเป็นของเหลวออกมาเลย นะครับ
อืมแสดงว่าเป็นตัวนี้ตัวเดียวใช่ไหมที่มั่นใจมันหรือมั่นใจทุกตัวหรือเรื่องยังไงครับที่มั่นใจ
ต้องลองอะค่ะต้องลอง
ก็พอจากหลังจากเราลองตัวนี
ครั้บ
แม่บ้านผมลอง
ครับ
ผมก็มาลองตัวนี้เสร็จแล้วผมก็ไปลองตัว
ตา
ผลิตภัณฑ์ตา ซึ่งตอนนี้ ทานได้3วันละนะครับก็
ผลิตภัณฑ์บำรุงสายตา
เป็นตัวบำรุงสายตาของบริษัท
ครับ
เพราะว่าตัวเองมีปัญหาเพราะว่าใช้แท็บเล็ตใช้อะไรบ่อย
โอ
แล้ว
้
ตาจะแสบจะมีน้ำตาบ่อยนะครับก็เลยลองตัวนั้นดู
ตัวผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงสายตา
สายตาครับ
แล้วใช้แล้วเป็นยังไง ประมาณกี่วัน
ใช้ได้3วันละวันที่3นี่จะรู้สึกว่าตาเหมือนจะชุ่มๆขึ้นแล้วก็เหมือนจะมีขี้ตามีอะไร นิดนึงแต่ว่าถาม
แสดงว่า
ผู้ดูแลผลิตภัณฑ์เขาบอกว่าประมาณ3-5วันเนี่ยจะมีขี้ตาออกมาเยอะๆแต่ว่าก็ไม่ต้องตกใจ
ผมขออนุญาตเรียนถามนะครับหลังจากที่ไปดูบริษัท ไปหาพี่สาว แล้วตัดสินใจสมัครเป็นสมาชิก แล้วก็ เสร็จแล้วเนี่ยกลับมาคิดไหมครับว่าเราเป็นสมาชิกเสร็จเราอยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์สินค้าให้กับใครได้คิดตรงนี้ไหมครับ
คนที่เรารัก
ก็คือคนที่เรารักคือ ก่อนอื่นเนี่ยคือผมมีทีมงาน
ครับ
ที่ผมเคยทำ
เคยทำอ๋อ
เคยทำงานร่วมกัน
มันจะขัดกับอาชีพหลักของเราไหมครับที่เราเป็นราชการอยู่จะมีผลกระทบไหม
ก็คือตัวนี้นี่เราไม่ได้ใช้เวลาราชการ
ไม่
โอ
ไปทำ
้
เราใช้เวลา8ชั่วโมงหลังเลิกงาน
จริงๆอยากจะบอกว่า
ครับ
เวลาทำงานเนี่ยเราจะไม่ทิ้งครอบครัว
ครับ
จะบอกทีมงานที่มาทำงานด้วยกันว่าใช้เวลาหลังอาหารเย็น
ครับ คือหนึ่งเนี่ยไม่เบียดบังเวลาของราชการ
ใช่
ใช่
สองเนี่ยทีมงานเราที่เราจะไปแนะนำเขาก็ไม่เบียดบังอาชีพเขาหรือครอบครัวเขา
ใช่
โอ้ดีจังและตัดสินใจเปิดเป็นธุรกิจแบบสูงเลยจะไม่ได้ข่าวว่าเปิดตำแหน่งเป็นซูเปอ
ใช่
ซุปเปอร์ช็อป
ซูเปอร์ช็อป
ร์ช็อปท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากเปิด super shop ไปแล้วเนี่ยหนึ่งผลิตภัณฑ์ดี และตัดสินใจสมัคร แบบตำแหน่ง super shop สูงสุดของบริษัทแห่งนี้ของรักคุณเนี่ยแล้วเสร็จแล้วมีวิธีการในการที่จะบริหารองค์กรอย่างไร แล้วทำอย่างไรที่ให้คนทุกคนที่กำลังแสวงหาชีวิตหรือโอกาสใหม่ ให้มีโอกาสดีๆเหมือนกับคุณมณีรัตน์และก็คุณครรชิด เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมได้มารู้จักเคล็ดลับและวิธีการที่ไปสู่ความสำเร็จ เดี๋ยวช่วงหน้าครับกลับมาพบกันอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนครับ